สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดไปเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ก็มาเอาใจสายซิ่งนะฮะสายแซดหน่อยนะครับ นี่นะครับเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับจะบอกว่าช่วงนี้นะผมจะรีวิวนะฮะรถ All New 4 ประตูเยอะมากนะครับเพราะว่าเข้ามาเยอะมากนะครับ นะใครที่กำลังมองหานะฮะรถกระบะ 4 ประตูนะครับ All New 1.9 แล้วก็ได้เป็นรุ่นพิเศษเนี่ย นะคันนี้เป็นคันหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ นะก็คือ มันเป็นรุ่นพิเศษนะที่ผลิตขึ้นมานะฮะปี 19 นะครับผลิตขึ้นมาแค่2สีเท่านั้นเองนะครับนะเป็นรุ่นนะครับIsuzu d-max Stealth นะครับก็จะผลิตนะครับได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบ Stealth นั่นเองนะครับก็นะครับทำมา2สีสีขาวสีดำนะครับมีทั้ง4ประตูนะครับ มีทั้ง cab มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะฮะ ก็ตัวเครื่องก็จะเป็น 1.9 3.0 เท่านั้นเองนะครับนะคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาอีก1คันก็เลยมาถ่ายรีวิวให้นะครับเพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับนะตัวนี้จะเป็น Isuzu All New D-Max Stealth นะครับ 1.9 ตัว Z นะครับ นะ Double Cab เกียร์ manual นะครับปี 2019 แท้เลยนะครับ แล้วจะบอกว่านะครับเลขไมล์นะฮะเพียง 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ นะค่าตัวประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ผมเปิดขายเพียง 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้านะครับมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะได้ใช้เจ้าตัว Stealth คันนี้นะครับขอรายได้นะครับ 20,000 up นะครับนะคันนี้ผ่อนได้ถึง7ปีนะครับประมาณ 9,000 ปลายๆนะครับใครที่สนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะกับเจ้าตัว Stealth คันนี้รบกวนนะฮะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวไปดูเลยตามมาครับผม นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปนะตัวนี้นะครับมาเอาใจสายซิ่งสายแซดกันหน่อยนะครับ จะบอกว่าตัวนี้นะครับก็ล้อแม็กนะครับเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาแล้วก็จะมีทำท่อมานะฮะท่อแซดท่อซิ่งเลยนะครับนี่ใครที่แบบหารถรุ่นนี้นะครับแต่งประมาณนี้ก็นะครับเผื่อเป็นนะตัวเลือกหนึ่งนะครับกับเจ้าตัว Stealth คันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Stealth 1.9 Z นะครับ Double Cab เกียร์ manual นะครับปี 2019 ตัวเครื่อง 1.9 DDI Blue Power 150 แรงม้านั่นเองนะครับนะก็โฉมก็จะได้เป็นหล่อๆแบบนี้นะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ กระจังหน้าสีโครเมียม เอ้ย สีดำ piano black นะโลโก้ตรงนี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นโลโก้แบบไทเทนะครับ นะของคลิกลิสซิ่งนะครับ เลนซิ่งเลนซิ่งไม่ใช่ลิสซิ่งนะครับสเกิร์ตรอบคันนะหล่อนะ Stealth นะครับนะตัวรถนะครับเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตี body โครงสร้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ บางๆนะฮะรถบางๆเลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ นี่ให้ดูกันเห็นเลยนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับล้อแม็ก TE 37นะครับ นะหยอดขาวตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ก็เป็น TE 37ยางนะครับ ปี 2020 นะฮะยางปี 2020 นะล้อแม็กขอบ 18 นะครับ นะล้อแม็กขอบ 18 นะ Made in Thailand นะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ บันไดข้างก็บันไดข้างเดิมๆนะฮะกระจกนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะหูช้างจะเป็นสีดำด้านนะครับ มีไฟเลี้ยว มีโลโก้ Highlander นะครับ นะ สีเสือตัวรถนะครับ อันนี้จอดตากแดดให้เห็นชัดๆเลย สีไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะ นะครับ สีไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ นะในส่วนของตัว sealer ต่างๆนะครับด้านข้างเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะฮะน็อตเนอร์ต่างๆ ไม่มีขยับนะครับ นี่นะฮะก็ชัดเจนนะครับ sealer ต่างๆนะครับเดิมๆนะแล้วก็จะมีโลโก้ Stealth นะฮะตัวนี้จะเป็น Stealth แท้นะครับ ไม่ใช่แบบมาแต่งนะครับ นะน็อตด้านข้างสวยๆเลย นี่นะฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ต นะครับ ชัดเจนเดิมๆนะฮะ นะฮะนี่นะครับ mark โรงงานนะครับ นะน็อตด้านข้างนะครับผม ตัวนี้จะมี cool box มาให้นะครับนะ เอกสารต่างๆอยู่ครบเบาะนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว Z นะครับไม่ใช่ Z Prestige นะฮะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ นะก็ถือว่าเบาะก็ นะครับสวยๆปีกเบาะต่างๆสวยๆเลยนะครับ หัวเกียร์แต่งนะครับไทเทแบบนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็แอร์ manual มีจอมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นะมีด้านในก็จะมีลำโพง light surround มาให้นะครับ ก็ถือว่าภายในเบาะสวยมากเลยนะ เบาะสวยมากเลยนะครับ นี่นะฮะตะโคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ 529,000นะครับเพื่อนๆสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ multi นะครับ ยังไม่มี cruise control นะฮะ เบาะคือสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับจะเป็น 19 แท้นะครับ เป็น 19 แท้เลย นะครับ คมสันนะครับ สวยๆ คมๆ แบบนี้แค่ซุงแค่ซีนะฮะ สวยๆ เลย ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น LED นะครับนะไฟเบรกไฟหรี่จะเป็น LED ไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับโลโก้ด้านหลังติดมาครบนะฮะกันชนหลังคนเก่าถอดออกนะฮะคุณลูกค้ามีกล้องถอยหลังนะครับ liner ติดมาให้นะ นี่เลยนะครับ กันชนเขาถอดออกนะครับ อันนี้ไม่มีกันชนมานะครับ ก็คือเหมาะสำหรับสายซิ่งสายแซดเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อ มาดูด้านหน้านะครับ แต่ประตูฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นนะครับ กระจกเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้นะ ฝั่งคนขับน็อตเนิร์ดต่างๆ สวยๆ นะกุญแจรีโมทนะฮะ นี่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์นะฮะ ดูเรือนไมล์เป็น MID นะฮะดิจิตอลนะครับ เลขไมล์55,000นะครับ นี่เลยนะฮะ นะท่อจะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ ท่อจะอยู่ด้านในนะฮะ เห็นไหม ท่อจะอยู่ตรงนู้นเลย นะท่อจะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ท่อซิ่งเลยนะครับผม อ่ะนะใครที่แบบชอบรถแนวนี้ก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับ ห้องเครื่องจะเป็นยังไง นะตัวห้องเครื่องนะฮะตัวนงตัวน็อตต่างๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ แก้มเดิมๆนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับแผ่นเพจก็เดิมนะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องสวยๆนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆนะฮะเดิมๆนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังหา นะครับรถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ 529,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนก็อยู่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะครับ 7 ปี นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ